โอ้ยบ่ถือ โดนแล้วครับ โอ้ ไปแล้วครับ เอาจนได้ โอ้โห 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 เอาจนได้ โอ้ โห โอ้ยสะบัดหลุด โอ้โห นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ กัดยากกัด โอ้โหสูดมือเข้าไป อู้ สั่นไม่หายเลยครับนานๆที พอดีเจอ ชะโดคอกครับไล่ตีตั้งนานมาจากโน่นแล้ว ตีมาเรื่อยๆ โอ้40-50 ไม้ได้ครับ พอดีเมื่อกี้นี่เอาเหยื่อนี่ตี เนี่ยครับ เหยื่อกบกระโดดทำเอง โอ้นี่ครับ ชะโดแม่คอก หลังจากที่ตีตั้งนานครับ ใช้กบกระโดดตี เอาก็เลย ลองเหยื่อปลาเป็นดู เกี่ยวตรงหลังครับ ตอนนี้น่าจะไม่ขาดสีครับ โอ้สีอย่างสวยเลยครับ หลังจากที่ตีกบกระโดดตั้งนานครับ ไม่ยอมกัด มีแต่แค่ไล่หรือว่าแค่ฟาด ก็เลยใช้วิธีพอดี เตรียมเหยื่อปลาเป็นมาด้วย ตีแค่น่าจะประมาณ3ไม้ได้ครับ ตีตอนแรกตีแล้วก็ลากผ่านไม้ไม่ยอมเอา ไม้สองก็น่าจะตีแล้วก็ลากผ่าน ช้าๆไม่ยอมเอา ไม้3ครับตูม หลังจากที่ตีไปแล้ว ตีเลยผ่าน ลูกมันไปประมาณสัก2 เมตรแล้วค่อยลากมาไว้ตรงลูกมันทีนี้ครับ น้ำหมุนติ้วเลย ก็รู้แล้วว่ามันกัดคือมันจะไม่ยอมกัด แบบตูมเลยนะครับ ลากมาใส่ลูกมันไว้คือนี่น้ำหมุนเลย สายไหลทันทีเลยครับหลังจากที่น้ำหมุนแล้ว โอ้น่าจะประมาณสัก3-4 เมตรได้ หลังจากที่มัน กัดเหยื่อกินกลืนเหยื่อแล้วมันวิ่งแล้วมันหยุดทีนี้ ก็เลยกอสายเข้าตัดสินใจวัดเลย โอเคครับอย่างสวยครับตัวนี้ครับ แน่นอย่างแน่นมือเลยครับหลังจากที่ไม่ได้ตกมาตั้งนาน หลังจากที่ตกในช่วงฤดูแล้งแล้วก็ ไม่ได้ออกคลิปตั้งนาน ครับตัวนี้ครับ เป็นช่วงชะโดแม่คอกครับช่วงฤดูน้ำแดง ช่วงนี้ ครับชะโดแม่คอกโอ้โหอย่างสวยเลยครับเห็นไหม รับแสงไหม โอ้ย โอ้นะครับ ดูสภาพ ตรงเบ็ดแล้วก็สาย หน้าสายสลิง ทำมาเป็นสายหน้ากันขาด หมดสภาพเลยครับ ครับ ต้องทิ้งครับตัวนี้ นำมาใช้ใหม่ไม่ได้นะครับ ถ้าใช้ใหม่โอกาสขาดมีเยอะครับจะเสียดายครับ อย่างสภาพนี้ครับ คือต้องทิ้งครับ ไม่ทิ้งงั้นก็ตัด ขึ้นมานิดนึงเพราะว่าตัดตัวนี้สายยาว ตัดขึ้นมานิดนึงเนี่ยประมาณนี้ ในสภาพตัวที่มันยังดีอยู่ ก็ ผูกตะขอเบ็ดใส่ใหม่ยังใช้ได้เหมือนเดิม โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ยังพอมีเวลาครับ เดี๋ยวต้องตามหาอีกคอกหนึ่ง โอเคครับขอบคุณครับ